เอาแกะเบิ่ง มันมีหยังในนี่ คือเบาแท้
นี่ไง
เออ โอ้ย หลายหน่วยแต่หกหน่วย บ่
เออ ทำไมมันหกอ่ะ
หน่วยใหญ่บ่
ไหน
ในแคตตาล็อกสั่งห้าหน่วยบ่
อืม
ไข่สีขาว
นี่มันเป็นเนี่ยนะ
BP เออ BP ตัวนี้ BP กันบ่ เออ BP เอาแกะเบิ่งให้เบิดเลย
ทำไมไข่มันฟองเล็กจัง
แกะดูให้หมดเลย เอามา นี่ก่อน เอามาแกะนี่มันโดนงาน
เอาลงไป ลงไป อย่าให้มันแตกแล้วจะเอาไปฟัก
ให้แม่มันเอามาแกะเลย ไหนแกะดูสิ
ออก
เออ เอาออก
โอ้โห อยู่ว่างานแม่มันไม่มันขา
เออนะ ดูก่อน เจ๊จะไม่เอา เจ๊จับช้อนอย่างนี้เลยลูก จับช้อนก้นมัน จับอันเมื่อกี้อะ จับช้อนก้นมันขึ้นมา ถ้าเกิดหลุด การ์ตูนก็ไม่รู้เรื่องเนาะ จับช้อนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดหลุดจะทำไงนะ แตกเลยนะลูก
เอาหนังยางไว้
B BP อ่ะ ทำไมลูกเล็กจังวะ
ทำไมลูกไม่เหมือนกันนะ
มันจะเป็นไข่อะไรเนาะ เอาไปให้ตัวไหนฟักนะ
แบ่งกันเลย
โอ้ย เดี๋ยวมันก็แย่งกันอยู่ดี
ตัวนี้ไม่มีลูกนี่ไง ห้าลูก
อ๋อ มันยัดมานี่เฉย
ยัดให้เต็ม
อ๋อ นึกว่าได้หกลูก เอาไปลอง
เอา ทำไมลูกไม่เหมือนกันนะ
แต่ทำไมลูกมันเล็กๆอย่างนี้อ่ะ ครบห้าลูกนะครับ
คนละสีคนละแบบ
อย่า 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 อย่าเขย่าลูก มันฝุ่นเข้าบ้าน เอาถือไปนู่นไป ถือไปหลังบ้าน อย่าไปใส่หน้านะ ไป เอาไปฝากไข่เลย มาถึงแล้ว ไอ้พวกนี้งงนะครับ ฝากอีดำนี่หรือเปล่า เราจะฝากตัวไหนดี
เดี๋ยว อย่าเสียงดัง
อ๋อ ฟักอยู่ มันฟักอยู่สามตัวใช่ไหม
ฝากหน่อย ฝากหน่อย
อันนี้กี่ลูก สอง ฝากสองฟอง เจ๊เหลือง ฝากสองฟอง อ่ะ ฝากเจ๊นี่ด้วย
นี่เสียงดัง
เออ เสียงดังเอาไปสองฟอง
ฝากหน่อย ฝากหน่อย
เลี้ยงลูก ลูกเลี้ยงลูก อ่ะ ฝากตัวนั้นใบหนึ่ง
อ่ะลูกอ่ะ โอ้ย อีนี่มันหยาน
มันตกใจว่ะ
อีนี่มันหยาน มันหายไก่มันจะเผื่อ
ไม่ใช่แตกแล้วเหรอ
ไม่แตก
ไม่มีลูกแตกใช่ไหม
ไอ้นี่ก็โผล่มา มันก็กลัวดิ
กี่ใบอ่ะ ไข่มันอะทำไมเยอะจัง นับดูครับ อันนี้โอ้โห กี่ใบวะน่ะ 2 4 6 8 10 12 13 ใบเลยเหรอ แสดงว่าเราจะมีหลานเยอะเลยเด็
มันแสดงว่ามีตัวที่ไข่ใส่ใหม่ก็มี
เอ้ามันจะฟักได้ไงอ่ะ อ่ะลองดู
เอ๊ะ ให้แม่เบิ่งอีหลาไม่ไข่ได้ไง
ไก่ชนด้วยครับเด้อพี่น้องครับอันนี้ครับพันธุ์ไก่ชนแท้นะครับ โหดนะครับ เจนี่ก็ร้ายครับเข้าข้างในนี่ หูไข่เยอะว่ะ เจเอ้ยเอาดีๆลูกเด้อ อย่าเอาขี้กัน
ไข่สี่ห้าไข่
บ่ว่างมันบ่เฮ้ย อันนี้ว่าง
ว่างไว้เนาะ
ตัวนี้มีไข่บ่ นี่ไง
ฮะ ใส่ไม่ต้องวาง จะเขียนยัง มีสมอง
คือจังดังปลุกอันหนึ่ง ขี้ไก่นี่บ่
มันขวดลงนี่แต่มือก่อนผมจนพ่อไปใส่ห่างมันนะ
อ่ะ เจ๊เหลือง
อันนี้ใส่ห่างมัน คือว่าหิวสมองหิวสมอง
อ่ะ เอาฟางมาใส่ ให้เป็นห้างตัวนี้ต่อไปนะครับพี่น้องครับ อันนี้เนาะ สิเหลืออยู่ครับพวกสิมาไข่อยู่ครับ แต่ว่านี่ฝาก คุณแม่ อันนี้ คุณแม่เหลืองนะครับ เลี้ยงลูกดีนะครับ เตแมนนะครับ พม่าก้อยแล้วก็ ผสม อะไรผมลืมนะครับจำไม่ได้ครับไก่ส้นของแท้ครับ มาแม่นี่ครับอีกหนึ่งครับโหดครับอันนี้ครับฮักร้อยนะครับตัวนี้ครับ แม่นี่ฮักร้อยครับเบิ้งหนาเพิ่นดูๆนะครับพี่น้องครับ เบิ้งเด้อนะครับนะ ฮักร้อย นะครับสุดยอดมากครับน้ำสองนะครับน้ำสองฮักร้อยเลยครับ ทุกโตครับ อันนั้น แม่นั่นหัน ทั้งเป่าทั้งฮักนะครับ แต่ว่าสงสัยเพิ่นสิตื่นกล่องนะครับพี่น้องครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวคลิปหน้าวันนี้ครับผมอาจจะไปเอาจีผ้าไป เบิ่งที่เต็นท์รถผมนะครับเต็นท์รถนะครับเป็นเต็นท์รถมือสองรถบ้านนะครับผมจับใหม่ๆครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาก่อนเด้อนะครับคลิปนี้ ผมมาฝากไข่นะครับฝากไว้น้ำเพลินนี่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยเด้อและติดตามไว้นะครับว่าผมจะมีคลิปอะไรมาฝากเด้อพี่น้องครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ ไม่มองมาเลย